อาจจะพูดว่าอะไรอะ รู้เหรออะ
รู้
รู้ว่า
จะไปหามาหัวใหม่เหรอ
<laughs> ใคร
ป้าอาร์ต
ป้าอาร์ตไหม ป้าแตงบอกว่าอาร์ตเรียกว่าแตงครับแค่แค่แค่อาร์ตพูดว่าแตงครับเนี่ยนะ แต่แตงพูดว่าอะไร
ไม่
ไม่ต้องทำไม
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม <laughs> ฉันไม่ได้จะพูดว่าอะไรเลยแตงฉันถามว่าแตงครับเฉยๆแล้วแกพูดทำไมว่าไม่ต้องถาม เนี่ยเหรอ รู้แล้วว่าจะพูดว่าอะไรรู้แล้วเหรอ โถเอ้ยคุณเอ้ยเขาจะถามว่าแตงครับ ไปเซเว่นกันไหมตั้งหากเล่า โถ อ้วน ดูดิ <laughs> หาว่าจะถามไปหาผมไปอะไรอะไร ไม่ได้พูดเลย ตลกดูยิ้มหวานเนี่ย <laughs> โกรธกับงอนงอน เลย